สรุปการตรวจห้องคุณหมูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อย่างแรกเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเจอเรื่องของ พื้นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะนูน โก่งขึ้นมาแล้วก็มีความไม่เรียบนะครับ มีแอ่งด้วย 2 จุดตรงข้างหน้าเลย นะครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวขอปิดประตูนิดนึงนะครับ ถัดมาตัวประตูเลยนะครับ จะมีคราบเลอะที่ลูกบิด มีรอยบิ่นบ้างรอยเลอะนิดหน่อยนะครับสำหรับห้องนี้มีบิ่นเหมือนกันแล้วก็เลอะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นยุบนะครับ ก็จะมี ตลอดแนวบ้าง จุดที่เด่นๆสำหรับผนังตรงนี้จะมีรอยแตกร้าวนะครับ อย่างชัดเจนเลย โอเค เดี๋ยวผมไล่ห้องนั่งตรง living ให้หมดก่อน ฝั่งนี้ก็จะมียุบยวบเหมือนกันนะครับ โอเค ถัดมาห้องนอนจะมีรอยเลอะจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอาการยุบยวบบ้าง มีนูนโก่งเป็นแอ่งเนี่ยอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไล่ให้เรียบ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงเนี้ยจะมีรอยต่อมันแตกนะครับ ของผนังตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัวจบที่เขาติดไว้มันแตกร้าวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ถัดมาครับ ส่วนตรงนี้ผนังตรงนี้นะครับ มีรอยสีด่างอยู่มุมนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องทาทั้งผืนเลยไม่งั้นมันจะด่าง แล้วก็ตัวซ้ายขวาตรงเนี้ยรอยต่อจอยเหมือนกันมีรอยแตกนะครับ สีแตกเก็บให้เรียบร้อย ทีนี้จุดหนึ่งที่สำคัญอ๋ออีกนิดนึงครับ รอยจอยด้านบนก็แตกเหมือนกัน ห้องเนี้ยสิ่งที่น่ากังวลนะครับ ก็จะมีตรงนี้เลยมันมีคราบน้ำนะครับ ซึมลงมาให้เห็น3จุดด้วยกันเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ มันจะมีเป็นคราบเส้น ถ้าเราดูข้างบนก็จะเห็นเลยครับ มีคราบน้ำให้เห็นชัดเจนเลยเป็นดวงๆแล้วมันก็ไหลลงมาตามทางนี้เลยนะครับ มีจุดนี้จุดนี้ที่2แล้วก็ตรงมุมเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดนะครับเนี่ยจะเป็นดวงเห็นไหมครับรอยน้ำลงมาถึงแถวๆนี้เลย นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็ยุบยวบตามขอบนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตรงนี้ก็มียุบยวบบ้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกัน หน้าห้องครัวตัวจบตรงนี้ก็มีอาการยุบเหมือนกัน แล้วก็กระเบื้องโปร่งห้องครัวกระเบื้องร่อนโปร่งเยอะมากนะครับ ทั้งบัวผนังทั้งอะไรนี้ก็ตามแนวตรงนี้เต็มหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เกือบทั้งหมดเหมือนกัน จะมีดีแค่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ถัดไปครับในส่วนของห้องน้ำจะมีพวกแต้มปูนแต้มสีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่างล้างมืออันนี้รั่วซึมนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีๆระดับมันจะเอียงเทไปด้านเนี้ยนิดนึงด้วย ส่วนอันนี้นะครับชักโครกตรงเนี้ยอย่างแรกเลยจะมีตรงนี้นะครับ มันมีความกระเดิดนิดนึงแล้วน้ำจะไปนอง นะครับ ตรงเนี้ยอาจจะต้องแก้กระเบื้องพื้นกระเดิด2จุด กระเบื้องโปร่ง1จุดนะครับ ชักโครกตรงเนี้ยผมดูแล้วมันเอียงนิดนึงนะครับ คือตัวชักโครกเนี่ยมันจะเทนิดนึงแต่ว่ามันน่าจะมีตัวผนังหรือตัวธรณีฉากกั้นตรงนี้มันน่าจะเอียงเขาเลยตั้งชักโครกเพื่อช่วยมันเลยดูตรงนี้ไม่เอียงแต่ถ้าเราไปดูด้านหลัง เราจะเห็นเลยว่าตรงนี้ระดับตรงนี้ชักโครกติดเอียงนิดนึงนะครับฝั่งนี้จะออกมาเยอะกว่า นะครับก็ลองดูอันนี้อาจจะแก้หรือไม่แก้ก็ได้แล้วก็ในห้องน้ำนะครับจะมีเสียงพัดลมดูดอากาศดังมากๆเลย นะครับแล้วก็ติดเอียงด้วยอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องให้แก้ไขนิดนึง แล้วก็พวกนี้ก็เป็นพวกคราบปูนนะครับทำความสะอาดแล้วก็กระเบื้องเข้าใจว่าน่าจะเจอ defect แล้วเพิ่งแก้ยังไม่ได้ลงยาแนว นะครับ ห้องน้ำครับโซนอาบน้ำตรงนี้ก็กระเบื้องร่อนเหมือนกันโปร่งร่อนนะครับตรงนี้ยังเปลี่ยนกระเบื้องนะยังไม่ได้ลงยาแนวนะครับแล้วก็ตัว shower นะครับฝักบัวตัวเนี้ยทั้งตัวแขวนตัวนี้เลยแล้วก็ตัวก๊อกติดเอียงนะครับ สำหรับห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้อ้อมีนิดนึงครับตัวบัวด้านบน นะครับอันนี้2อันติดตั้งไม่ดีนะครับขอบมันไม่เรียบเสมอกัน <coughs> อีกจุดหนึ่งของครัวนะครับด้านบนก็จะมีตรงนี้ มันแตกร้าวตามมุมนะครับแล้วก็สีเนี่ยเห็นเลยว่ามันด่างเห็นไหมครับสีด่าง นะครับ อีกจุดหนึ่งของครัวก่อนออกไประเบียงนะครับจะมีน้ำรั่วซึมจากจุดนี้เข้ามาถ้าเราเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่ายาแนวมันมีคราบน้ำมันซึมออกมาจากจุดนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ ที่เหลือพวกนี้คือกระเบื้องร่อนหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เก็บทำความสะอาดพวกประตูอะไรพวกนี้ด้วย ระเบียงก็จะมีปัญหาเยอะเหมือนกันเรื่องของกระเบื้องร่อนนะครับเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีปลั๊กไฟติดตั้งเอียงนอกนั้นพวกนี้ก็เก็บรอยทำความสะอาดสีไม่เรียบเป็นฟองอากาศหรือมีคราบเลอะประมาณนี้ครับ โดยสรุปห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ